สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องแคลคูลัสเบื้องต้น Integration by Substitution 1 2 3 นะครับ เป็นการหาปริพันธ์นะครับ integrate นะครับภาษาไทยคือปริพันธ์นะครับ โดยวิธีการแทนค่าตอนที่1-2 นะครับ เนื้อหาครับระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับมหาวิทยาลัยครับ ทบทวนสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเรียกว่า integral symbol นะครับเรียกว่าตัว integral ไอตัวหนอนเนี่ย integral นะครับ fx เนี่ยเขาเรียกว่าตัว integrand นะครับ ตัวที่ถูก integrate ด้วย integrand นะครับ dx นี่ก็ variable of integration dx is differential นะครับ เป็นตัว differential that integrate x เป็นการ diff อนุพันธ์นะครับ ที่เทียบกับ x นะครับ ส่วนอันนี้ fx f ใหญ่เนี่ยครับ ฟังก์ชันที่เกิดใหม่เนี่ย เป็นผลลัพธ์จากการ integrate ได้ตัวนี้ออกมา หรือตัวปริพันธ์นั่นเอง ภาษาอังกฤษ anti derivative of fx นะครับ หรือปริพันธ์นั่นเองครับ ปิดท้ายด้วยบวก c c นี่ค่าคงตัวคงที่นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปสูตรที่ใช้ครับ แนะนำนิดนึงครับ integration formula สูตรที่ 1 ครับ integrate 0 dx 0นี่ค่าคงตัวนะครับ integrate แล้วได้ c นะครับ ได้ c ค่าคงตัว 0 ก็ได้ค่า c นะครับ c เป็นค่าคงตัวนะครับจะไม่ทราบว่าเป็นจำนวนใดนะครับ ข้อ 2 integrate x กำลัง n dx เท่ากับ x กำลัง n บวก1เอาเลขชี้นำบวกด้วย1แล้วเอาตัวเลขชี้นำนี้มาเป็นตัวหาร หารด้วย n บวก1แล้วปิดท้ายด้วยบวก c มีข้อแม้ว่า n ห้ามเป็นเลขลบ1นะครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับที่เรานำมาใช้ครับ rules of integration นะครับ integrate c fx dx c ค่าคงตัวนะครับ สามารถเอา c ไว้ข้างหน้าได้นะครับ เป็น c integrate fx dx อันที่ 2 ครับ ถ้าเกิดมีฟังก์ชันบวกลบกันนะครับ fx บวก gx หรือ fx ลบ gx เราสามารถแยกย่อยได้เป็น integrate fx dx บวกลบ integrate gx dx ได้ แยกย่อยได้นะครับ ข้อ 1 จงหาค่า integrate square root 3x บวก5 dx Basic เริ่มต้นครับ จากที่เราเคยเรียนมา ตอนที่ 1 ครับในตอนที่ 2 ก็ให้ u เป็นฟังก์ชันใหม่เท่ากับ 3x บวก5ครับ u ก็ 3x บวก5แล้วก็คล้ายๆกันหาอนุพันธ์กับ du ครับ du ได้ 3 dx มาไงครับตัวตรงนี้ครับ ประกอบให้เข้าใจครับเขาทำอะไรนี้ du เท่ากับ d วงเล็บ 3x บวก5นะครับ ทันไหมครับกระจายออกไปเป็น d 3x แล้วก็ d 5นะครับ ลักษณะการหาอนุพันธ์เหมือนกันครับ d 3x ได้ 3 แล้วก็ dx อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะเราไม่มีการตัวเปรียบเทียบนะครับ d 3x ได้ 3 แล้วก็ dx อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน d 5ได้ 0นะครับ พันก็สรุปว่า du ก็ 3 dx นะตัวนี้นั่นเองนะครับที่มาครับ โอเคนะครับต่อไปครับ เราเริ่มไปใช้ครับ ครูก็เอา3ส่วน3เข้าไปคูณ ทั้งเศษและส่วนเหตุผลนี่ครับตรงนี้ครับแทนค่า3 3มาคูณนะครับ เอา3 3มาคูณค่าเหมือนเดิมถูกไหมครับเพื่อให้ปรับรูปเป็นตรงนี้เป็น 3 dx เห็นไหม3 dx ส่วนล่างก็เป็น3ไว้ข้างหน้าได้เป็น1ส่วน3ได้ก็จัดใหม่เป็นนี่ครับ1ส่วน3คูณ integrate นะครับ square root ตัวนี้ integral แต่เวลาอ่าน integrate นะพอทำมาก็อ่าน integrate square root 3x บวก5 3 dx เอา3ตัวมาไว้ด้านหลัง เพื่อให้สอดคล้องกับตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นตัว u ครับ 3 dx ก็คือ du เห็นไหมครับ du ส่วน square root อันนี้ไอ้ 3x บวก5นี่คือ u ก็เป็น square root u นะครับ เห็นครับข้อ 3 แทนค่า u นะฮะและหาและ du อันที่4ครับเปลี่ยน square root u เป็นเลขยกกำลังได้ u ยกกำลังเศษ1 2นะครับ เหตุผล square root u เท่ากับ u ยกกำลังเศษ1 2นะครับโอเคนะต่อไปเราก็หา อนุพันธ์ได้เลยจากสูตรถูกไหมครับสูตรไหนครับแล้วเริ่มครับนี่ครับ เทียบกับ u ครับแล้วก็ตัวบนนี้บวกได้1ครับเป็นเศษ2บวก1ได้3 2แล้วหารได้3 2เราก็แยกออกมาครับ1 3คูณ u ยกกำลัง3 2หารได้3 2นะครับถ้าใครงงนะตรงนี้ครับ1ส่วน2บวก1นี่ครับ มันได้3 2ครับ นี่ครับ ตัวนี้ได้3 2นะฮะแล้วหารได้3 2นะครับ จากสูตรไหนครับสูตรนี้ครับถ้าใครงงสูตรครับนี่ฮะ integrate x กำลัง n x กำลัง n dx เท่ากับ x กำลัง n บวก1หารด้วย n บวก1เอาปิดท้ายด้วย4ทันไหมครับ พัน u ในการเป็น u ยกกำลัง3 2หารด้วย3 2ต่อไปครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับก็เป็น2คูณ1ได้2 3 3เป็น9ได้2ส่วน9คูณ u ยกกำลัง3 2แล้วเปลี่ยนค่า u เลยครับก็เป็น2ส่วน9คูณ u u คือ 3x บวก5ยกกำลัง3 2บวก4นี่ครับเหตุผล เสร็จแล้วแทนค่า u เท่ากับ 3x บวก5ลงไป โอเคครับได้นะครับข้อแรกครับ ข้อ 2 ครับจงหาค่า integrate 8x วงเล็บ 4x กำลัง2ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง5 dx ในการทำเราจะให้ตัวไหนเป็น u เราดูที่ ข้างในครับดูวงเล็บก่อนนะกำลังนี้ x กำลัง2นี่ x กำลัง1นั้นทำมาที่กำลังมากก่อนครับหลักการครับเอากำลังมากเป็นหลักครับเราก็เริ่มครับ ให้ u เท่ากับ 4x กำลัง2ลบ3เป็น u ครับแล้วก็ du นะครับได้ 8x dx ตอนนี้มาไงครับเราก็เริ่มครับคุณดูให้ดูครับนี่ครับ Du เท่ากับ d วงเล็บ 4 x กำลัง2ลบ3นะครับช้าๆก่อนครับ ต่อไป d เข้าไปครับเป็น d 4 x กำลัง2ตัวหน้าลบ d 3กระจายเข้าไปนะครับนึกออกไหมครับกระจายเป็น2ตัว ตัวนี้ก็เหมือนการหาอนุพันธ์ทั่วไปครับ diff 4 x กำลัง2ได้ก็เอา2คูณ4นะครับได้8ได้ 8x แล้วก็ diff ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับก็กลายเป็น 8x dx นะครับอีกทีนะครับ diff 4x กำลัง2ได้ 8x ก่อน นะครับพอ diff เสร็จแล้ว diff ข้างในนี้ dx อีกทีหนึ่งกลายเป็น 8x dx ส่วน d 3นี้ไม่ได้0ครับ d 3ก็หายไปเพราะฉะนั้น du เท่ากับ 8x dx นั่นเองครับเหตุผลนะครับไปดูครับ 8x dx มาดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับ 8x dx ก็สลับที่มาเอานี้สลับที่มาด้านหลังครับนะครับเราก็จะได้นี่ครับ integrate วงเล็บ 4x 2ลบ3ทั้งหมดยก5 8x dx นะครับโอเคไหมครับ จัดรูปใหม่นะครับหรือการสลับที่การคูณกันได้ครับนะฮะต่อไปครับแทนค่าครับ ก็กลายเป็น integrate u กำลัง5ตัวนี้คือ u ก็ u ยก5 8x dx ก็คือ u นี่ครับ 8x dx คือ u du นั่นเองครับเหตุผลนี่ครับ แทนค่า u และ du integrate ครับ u กำลัง5กลายเป็น u กำลัง6ส่วน6บวก c ทำนะครับนี่เหตุผลครับตามสูตรครับนี่ครับ integrate x กำลัง n dx เท่ากับ x กำลัง x x กำลัง n บวก1หารด้วย n บวก1แล้วบวก4นะครับต่อไปแทนค่า u คือ u คือ 4x กำลัง2ลบ3ก็ได้คำตอบมา นี่ครับ 4x กำลัง2ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง6หารด้วย6บวก4โอเคไหมครับได้นะครับ ข้อ 3 ครับจงหาค่า integrate x กำลัง3วงเล็บ4ลบ x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลังลบ1 2 dx นะครับ ปกติเราจะให้ u นี่พวกที่เป็นกำลังมากถูกครับน่าจะให้ x กำลัง3เป็น u ถูกครับแต่ข้อนี้ไม่ใช่ครับต้องมีเทคนิคนิดนึงครับเราตรงนี้เอาตัวข้างในวงเล็บนี่ครับให้เป็น u ครับ u เท่ากับ4ลบ x กำลัง2นะครับถึงแม้เราเมื่อเรา diff แล้วมันจะได้น้อยกว่ากำลัง3ก็ช่างครับเราให้ดูเทคนิคการทำนิดหนึ่งครับตรงนี้ข้อนี้สำคัญมากนะครับดูดีนะ ให้ u เท่ากับ4ลบ x กำลัง2แล้ว จัดใหม่เป็น x กำลัง2ย้ำฝั่งนี้ครับ x กำลัง2เท่ากับ4ลบ u นะครับหรือ x กำลัง2เท่ากับ4ลบ u นะครับเดี๋ยวได้เอามาใช้นะครับตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะครับอันนี้สำคัญนะระวังนะ เรา du ครับ du เท่ากับ d วงเล็บ4ลบ x กำลัง2 d 4ได้0 d ลบ x กำลัง2ได้ลบ 2x dx ถูกไหมครับ นี่ครับ เพราะ du เท่ากับลบ 2x dx ต่อไปย้ายเฉพาะลบ2ครับไปหารก็เป็นลบ1ส่วน2 du เท่ากับ x dx เห็นไหมครับ x dx นะฮะ สังเกตไหมครับ x dx ตรงนี้เราเห็นเรามี dx แล้วตอนนี้เราแตกย่อยได้ครับดูครับเราแตกย่อยได้ก็กลายเป็น integrate x กำลัง3เราแก้เป็น x กำลัง2คูณ x กำลัง1เห็นไหม x กำลัง2คูณ x กำลัง1ได้ x กำลัง3เหมือนเดิมนะครับ พัน x dx เพื่อตรงกันนี้นะครับ ดูนะครับ x กำลัง3เราก็แยกเป็น x กำลัง2คูณ x กำลัง1ถูกไหมครับ x กำลัง2มาไว้ตรงนี้ ส่วน x 1ไว้ตรงนี้ โอเคครับตรงนี้ x กำลัง3เห็นไหม ให้สังเกตนะครับ เมื่อได้ x dx ก็คือลบเศษ1 2 du ถูกไหมครับส่วน x กำลัง2ก็เปลี่ยนเป็น4ลบ u เราได้ตรงนี้ครับออกมา x dx เท่ากับ ลบเศษ1 2แล้วก็ du ถูกไหมครับ ส่วน x กำลัง2ตัวนี้ x กำลัง2ก็คือ4ลบ u และตรงนี้ก็คือ u ยกกำลังลบเศษ1 2โอเคครับดูอีกทีนะ ต่อไปกระจายเข้าไปครับก็กลายเป็น 4u ยกกำลังลบ1 2แล้วก็ลบ u กำลัง1คูณ u กำลังลบเศษ2ได้ u กำลัง1 2นะครับดูนะครับ ทันไหมครับฮะ ตรงนี้ ทันนะครับเอา2หาร4ได้2ลบเจอบวกกันลบทันนะครับตรงนี้ ก็กลายเป็น u กำลังลบเศษ2ตรงนี้มีของ du กระจายเข้าไปในตัวนะครับ ต่อไปตรงนี้เอาลบเศษ2การนี้เข้ามาเลยนะฮะลบเจอลบได้บวกนะครับก็เป็นอินทิเกรต1 2 u กำลัง1คูณกับ u กำลังเศษลบเศษ1 2ได้ u กำลังเศษ1 2ตรงนี้ทันไหมครับถ้าใครงงนะฮะ ดูดีนะฮะ u กำลัง1เก่าเขียน1คูณกับ u กำลังลบเศษ1 2ฐานเหมือนกันและชี้กำลังรวมกันมันได้ u กำลังเศษ1 2นั่นเองครับ นี่ครับ ทันไหมครับตรงนี้ได้มานี่ จากนี้คูณกันนะครับ ก็ได้นี่มา โอเคไหมครับ u กำลัง1คูณ u กำลังลบเศษ2ได้ u กำลังเศษ1 2ได้นะ integrate นะครับ u กำลังลบ1 2บวก1นี่บวกได้1มันได้เป็น u กำลังเศษ1 2แล้วหารได้เศษ1 2นะครับ ส่วนนี้บวกได้1ก็เป็น3 2แล้วหารได้3 2ทีตัวนะเอาตัวนี้ก่อนลบ2 u ยกกำลัง ลบ1 2บวก1ครูทำให้ใช้เห็นนะ ลบ1 2บวก1เลขชี้กำลังนะบวกได้1 มันได้1กับ2นี่ครับได้1 2เห็นไหมครับเราหาได้1กับ2ต่อไปตรงนี้ เศษ2 u ยกกำลัง1 2บวก1มันได้3 2แล้วหาได้3 2แล้วปิดท้ายได้ c ตอนสุดท้าย c ตัวเดียวเลยครับนะไม่ต้องเป็น c 1 c 2เราเป็น c เลยนะครับโอเคไหมครับเอาปิดท้ายเป็นตัว c ไปเลยนะฮะ ทันไหม ตรงนี้นะครับ เศษ2บวก1มันได้3 2โอเคนะครับได้นะไม่งงนะฮะ นี่พลิกขึ้นมาครับ ขึ้นมาเป็น2ส่วน1 2 2เป็น4ก็ลบ4ลบ4 u ยกมาเศษ2อันนี้ก็พลิกขึ้นมาเป็นอะไรครับเป็น2ส่วน3ตัดกัน ก็เหลือ1ส่วน3นะครับกัน1ส่วน3นี่ครับ อีกทีนะ2ขึ้นมาคูณนี่เป็นลบ4 u ยกมาเศษ2ส่วนนี้พลิกกลับนะเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเป็น2ส่วน3 2ตัด2ไปเหลือ3แล้วข้างล่าง1ส่วน3 u กำลัง3ส่วน2นะครับแทนค่า u คืน u คือ4ลบ x กำลัง2เราก็ได้ออกมาครับ นี่ครับ u กับ4ลบ x กำลัง2นะครับ u เท่ากับ4ลบ x กำลัง2ทั้งคำตอบที่ได้คือนี่ครับ โอเคนะครับได้นะครับเทคนิคระวังตรงนี้สำคัญมากนะสำคัญจำให้ดีนะข้อนี้ค่อนข้างยากนะครับ ข้อที่4ครับจงหาค่า integrate นะครับ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง5บวก3วงเล็บ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2บวก5 dx นะครับข้อนี้ไม่ซับซ้อนก็ u คือ x ลบ1ครับแล้วก็ du ได้เลยครับ u เท่ากับ x ลบ1 du เท่ากับ dx ทันนะครับต่อไปครับแทนค่าเลยครับ ก็กลายเป็น integrate u กำลัง5บวก 3u กำลัง2บวก5 du เหตุผลตรงนี้ครับ แทนค่า x ลบ1ด้วย u และ dx เป็น du นะครับ กระจายเข้ามาครับเป็น integrate 5 u กำลัง5 du บวก3 integrate u กำลัง2 du บวก integrate 5 du เหตุผลนี้ครับ ฟังก์ชัน2ฟังก์ชันบวกกันนะครับหรือมีมากกว่านี้ก็ได้ครับกระจายเข้ามาได้ครับตรงนี้นะตามสูตรครับอันนี้ integrate นะครับ u กำลัง5ได้เป็น u กำลัง6ส่วน6นะครับ ตอนนี้ u กำลัง2ได้เป็น u กำลัง3ส่วน3อันนี้ได้ 5u นะครับโอเคครับกระจายเข้ามาครับก็จะได้เป็น u กำลัง6ส่วน6บวก 3u กำลัง3ส่วน3บวก 5u integrate 5 du ก็ได้ 5u แล้วก็บวกท้ายได้ c ปิดท้ายได้ c เลยครับเหตุผลนี้ครับ โอเคครับแทนค่า u คืนได้ x ลบ1ครับก็ได้คำตอบเป็น x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง6ส่วน6บวก x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง3บวก5คูณ x ลบ1บวก4นี่ครับแทนค่าอยู่ด้วย x ลบ1โอเคนะครับได้เลยครับ ข้อ 5 ครับจงหาค่า integrate t คูณวงเล็บ t กำลัง2บวก1ทั้งหมดยก5 dt ข้อนี้ไม่ซับซ้อนนะให้ t กำลัง2บวก1คือตัว u ครับเอาแทนแล้วครับ u กับ t กำลัง2บวก1แล้วก็ du ได้ 2t คูณ dt ตรงนี้มาไงครับ ดูนี้ประกอบกันนะครับ นี่ครับจะได้เข้าใจนะ แล้วก็ du เท่ากับ d วงเล็บ t กำลัง2บวก1กระจายเข้าไปเป็น dt กำลัง2บวก d 1ถูกครับ dt กำลัง2ได้ 2t แล้วก็ dt ทีหนึ่ง นะครับเหมือนการอนุพันธ์ครับ diff t กำลัง2ได้ 2t แล้วก็ dt อีกข้างหนึ่ง ต่อไปบวก diff 1 d 1ได้0นั่นเองครับก็หายไปเพราะมันถึงได้ 2t คูณ dt เห็นไหมครับเราจัดรูปครับย้าย2ไปหาร หารนี่เป็นถึง2นี่ครับย้าย2ไปหารเป็น1 2 du กับ t dt เห็นไหมครับเราเห็นละ t dt เท่ากับเศษ2 du เอาแทนค่าลงไปเลยครับก็เป็น เท่ากับ integrate t 2บวก1ทั้งหมดยก5ย้าย t สับที่การคูณครับเป็น t คูณ dt ตรงนี้ทันนะ t dt คือเศษ2 du และตอนนี้คือ u กำลัง5ครับแทนลงไปครับ โอเคไหมครับ t dt คือเศษ2 du ส่วนนี้คือ u กำลัง5 integrate u กำลัง5ได้ u กำลัง6ส่วน6เนี่ยครับ เป็น u กำลัง6 u กำลัง6ส่วน6คูณกับเศษ2หน้าปิดท้ายด้วย c 2 6 12แล้วแทนค่า u คืนก็จะคำตอบครับ เป็น t กำลัง2บวก1ทั้งหมดกำลัง6ส่วน12บวก4โอเคไหมครับได้นะครับ